เดี๋ยวเราจะลองดูนะฮะว่าคันนี้ชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST กับจูนนะฮะจะได้กี่แรงม้านะครับคันนี้ใส่กล่องนะครับผมแต่ว่าคันนี้ทำหลัง Catchback นะครับรอชมสักครู่ คันนี้นะฮะ Cayenne หลังจากที่จูนเสร็จแล้วนะครับคันนี้ใช้น้ำมันเป็น 95 โซฮอลนะครับคันนี้มีชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST ทำจากหลัง Catchback ลงมานะครับแล้วก็ติดตั้งกล่องนะครับเข้าไปทีนี้มาดูแรงม้านะฮะคันนี้จะอยู่ที่ 485 นะฮะ torque จะอยู่ที่ 824 นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเชื้อเพลิงเป็น E20 นะฮะแรงม้าแน่นอนฮะจะขึ้นไปประมาณ 500 ม้านะครับ สำหรับลูกค้าที่ใช้ Cayenne นะฮะปี 2021 อย่างนี้นะฮะอยากมาจัดชุดท่อ EURO ARTS EXHAUST พร้อมจูน มาที่ อาร์ท ท่อซิ่ง ได้เลยครับมีหลาย step นะฮะยังไงมาทักมากันได้ครับขอบคุณครับ
มาเนาะ torque 820
โอเค
อันนี้ไม่ได้เรียกแรงหลังติดเบาะนะ หัวติดเบาะ
วาร์ปทีเดียวเชียว จบนะครับประมาณนี้จะใส่เต็มก็กลัวหลุดโค้งไปอีก โอ้โห โอ้โห ขึ้นโหดเหมือนโกรธใครมา เชี่ย
ถนนโคตรลื่น
โหแม่งเดี๋ยวเอาไม่อยู่อ่ะ
เดี๋ยวนี่สปอร์ตเอาสปอร์ตแล้ว
สปอร์ตนะครับแรงเลย ประมาณนี้แล้วกันนะครับส่งคลิปประมาณนี้บนถนนนะครับคร่าวๆเพราะพื้นที่แคบนะครับ ไปแล้วครับ
โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม